อ้าวผม หน่อยค่ะ เจ้าพระนายตัวเจ้าพระนาย <laughs> อ๋อ
อาจารย์พระครูโสพลวีรานุวัฒน์
เอาผู้หันมาหน่อย
ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรีฝ่ายการศึกษาที่เคารพอย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพร ถวายความเคารพแด่ท่านพระอาจารย์คณาจารย์ คณะกรรมการและลูกศิษย์ของวัดตลอดจนถึงพุทธบริษัทสี่ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านขอ สถานที่สัปปายะสถานแห่งนี้ อาตมาภาพในนามของ พระนิสิตของ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ถวายเพื่ออุปถัมภ์ แด่คณะสงฆ์และคณะนิสิตผู้ปฏิบัติธรรม
จะเดินแล้วขังที่วัดใช่ไหม เออ
ในการถวายทานครั้งนี้มีแก่หมู่สงฆ์ และขอให้คำสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้เวลาที่ได้รับความอนุเคราะห์ ด้วยศรัทธานี้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จะตั้งมั่นในการศึกษาสดับและปฏิบัติในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดเพื่อให้สมกับเจตนาอันบริสุทธิ์ของพุทธบริษัทสีทุกทุกท่าน
เอาโพประเคนไหม
ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติผลนำทานบำรุงศีลผลของการภาวนา
ให้พระไหมตุเจ้าพระไหม
ที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติและชาติปัจจุบันชาติชาติชาติจนมาถึงปัจจุบัน
เอายาคูไหม
นำไปพิจารณาฉันนะคะ เพื่อยังกาลสกายให้ดำรงอยู่ได้นะคะ แล้วก็ท่านไปประกอบศาสนกิจนะคะ ในการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะคะ แล้วก็ ท่านก็ได้ศึกษาพระปริยัติค่ะแล้วก็ ซึ่งหลาย
ยาคู เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม บ๊ายบายนาย บ๊ายบายหน่อยค่ะ
วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม
เที่ยวที่ไหน
ซึ่งทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจ
เที่ยวที่วัด วัดเออพาไปดูวัดกัน
จัดถวายภัตตาหารเพลอันประณีตแก่คณะนิสิต
ไป พาไปดูหน่อยสิ
ทำให้ได้เห็นถึงพลังแห่งศรัทธาและความพร้อมเพรียงของกัลยาณมิตร
ไปดูระฆังนะใช่ไหม พาไปเที่ยวไหน เที่ยวที่ไหนนะ วัด วัดกลาง ไปไหน
ไม่มีปลา
วัดกลางค่ะ
ไม่มีปลาเลยอ่ะ
ไหน
พ่อไม่มีปลาแล้ว
ไม่มีเลย ไปไปที่โบสถ์กัน ไปเลย อ่าไป ไปกัน
ไปแหละ
โอ้ถอดรองเท้าน้อง ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ ใช่แล้ว
ฮะ
ใช่
ใช่
ถอดรองเท้าค่ะ
ใส่รองเท้า
เจ้าหญิงเลยนะ ตีตี น้องตีถึง ไปใกล้ๆไปใกล้ๆไปใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆเข้าไปอีก อ่า เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีกเดินไปอีกสองก้าวเดินหน้า อ่าถึงแล้ว ไม่ต้องกระโดด ยืดยืดยืดชูชู ชู
ได้เป็นพระอ้วน